อ่ะ ไม่พูดมากครับเจ็บคอ มากินมาแดกมาทานเลยนะครับ เนี่ย ปลาหมึกก็ อย่างนี้เลยตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ เนี่ย นำเลยนะนำเลย อืม เหมือนเดิมนะครับ อร่อยให้เซ่ทุเรศจะบอกใครครับผม สวัสดีครับพบกับรายการ Here Mea พาลุยพาแดกกันแล้วนะครับ วันนี้ นี่แหละฮะ พามากินยำนะ ยำปลาหมึก กระดองกับปลาหมึกกล้วยนะครับนี่ฮะเต็มจานนี้เลย ก็ก่อนจะ มาเริ่มกินนะฮะฝาก เอฟ ซี กับผู้ที่เข้ามารับชมช่องผมก็คือช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับครับ เดี๋ยวจะมาดูวัตถุดิบที่เราจะทำกันวันนี้นะครับก็จะมีนี่เลยฮะ ปลาหมึกครับปลาหมึก ปลาหมึกกระดองกับปลาหมึกกล้วยนะครับวันนี้เราจะมายำให้ดูนะครับ
Wow!
อ่าวัตถุดิบก็วันนี้เราจะใส่ตัวนี้เลยน้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะมีเนี่ยพริกที่เราโขลกไว้แล้วพริกแดงๆเลยใส่เยอะหน่อยฮะ สูตรวันนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าด้วยนะครับน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีมะเขือเทศ อ่าหอมแดงฮะแล้วก็ขึ้นช่าย ผงนัวก็มีมะนาวนะครับรอติดตามชมครับ ครับตอนนี้จะมา สู่วิธีการปรุงนะฮะ ยำปลาหมึกกระดอง กับยำปลาหมึกกล้วยนะอ่าปลาหมึกกระดองปลาหมึกกล้วยยำรวมกันนะครับ
Okay.
อ่าใส่พริกลงไปครับแบบนี้เลย เนี่ย ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ต่อไปครับสูตรเราใส่ปลาร้านะฮะใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ น้ำตาลครับ ผงนัวขาดไม่ได้ครับผงนัว น้ำปลาต่อไปน้ำกระเทียมดองครับผมสูตรเราต้องใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะครับนี่ฮะใส่ลงไปอย่างนี้เลย อ่าแล้วก็บีบมะนาวลงไปครับ ถ้าชอบมากใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะใครชอบเปรี้ยวพอดีก็ใส่พอดี แต่เราชอบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะฮะชอบรสชาติแบบจัดจ้านนะครับ อ่าบีบลงไปอย่างนี้เลย อ่าครับโอ้ยกลิ่นหอมช่วยเลยฮะต่อไปครับใส่ผักครับ ก็จะมีขึ้นช่ายหอมแดงแล้วก็ มะเขือเทศนะครับอ่า นี่เลย ไปครับคลุกครับผม อ่าดูดิฮะสีสันฉูดฉาด น่ากินน่าทานน่าแดกมากครับ ครับรอติดตามครับ นี่แหละ พามากินยำนะ ยำปลาหมึก กระดองกับปลาหมึกกล้วยนะครับนี่ฮะเต็มจานนี้เลย อ่ะ ไม่พูดมากครับเจ็บคอ มากินมาแดกมาทานเลยนะครับ เนี่ย ปลาหมึกก็ อย่างนี้เลยตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ เนี่ย นำเลยนะนำเลย อืม นะ ผมได้ ก้านบัวมา กินอย่างเงี้ย อืม กรอบมากครับ
Okay.
อืม ปลาหมึกนี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะ อืม เปรี้ยวกำลังดีนะใบชะมวงนะ ลองดูนะ กินกับยำข้าวเปล่านะใบชะมวง นี่เลยนะ เนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะเนี่ยหมึก
Okay.
อย่างนี้เลย แล้วก็ คำเล็กๆไม่ ใหญ่ๆแล้วต้องแดกนะครับตามคอนเซปต์รายการ อืม ใส่กระแตงกวาเงี้ย อืม นะครับ ผักกาด ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักกาดหอมหรือผักกาดแก้วไม่แน่ใจ แต่ผมชอบกินมากนะ เพราะว่ามันกินกับยำนี่เข้ามากเลยนะ เนี่ย หนวดปลาหมึก ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะหนวดปลาหมึกนะต้องบอก อย่างนี้เลยผมก็จะมาห่อกับใบผักกาดเงี้ยนะแล้ว รดน้ำ ว้า ไปเดินตลาดมานะ หาวัตถุดิบ ผมเจอ สายบัว
Wow!
ไม่ได้กินนานแล้วนะ เพราะว่าสายบัวเนี่ยถามว่าถ้าเอาไปตำส้มเนี่ย รสชาติของมันก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วมากินกับพวกยำเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากันมากๆนะ
Okay.
สายบัว อืม เอาอย่างนี้นะ เอามือโทษนะ อย่างนี้ไหมครับ ไหนครับ อืม มะเขือเทศ อืม ใบชะมวงจิ้มน้ำน้ำยำ ลองดูฮะ ว้าว แซ่บนัวท่านผู้ชม นี่นะครับปลาหมึก ผมไปเลือกตัวใหญ่มานะ ปลาหมึกกระดองเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย
Wow!
จิ้มน้ำยำ เอาเลยครับพี่น้องครับ กึดกึดกึดเลยนะ ปลาหมึก ความอร่อยของมันเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยหนวดมันเนี่ยโอเคสุดละ เพราะว่า ไม่ว่าจะเราไปซื้อปลาหมึกย่างหรือเราจะไป ร้านอาหารเนี่ย ส่วนของหนวดปลาหมึกเนี่ย ต้องบอกว่า ทีเด็ดแล้ว กรอบ เคี้ยวปุดปุดปุดนะ ใส่กับบักแตงฮะ กรอบกรอบ อืม น้ำจะนัวหน่อยๆนะครับเพราะว่า สูตรที่ผมทำเนี่ยก็คือเราจะใส่น้ำกระเทียมดองไว้ด้วย
Okay.
แม่ทำให้กินตอนสมัยเด็กๆนะเขาจะเอาน้ำกระเทียมดองเนี่ยใส่ในยำยำเสมอนะ โตขึ้นมาไม่ค่อยได้เห็นนะว่าร้านไหนเขาใส่น้ำกระเทียมดองครับ แต่บางคนก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แต่สำหรับผมคิดว่าถ้าใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะรสชาติมันจะ เปรี้ยวหวานอมกลมกล่อมนะประมาณนั้น
Wow!
มันใส่ปลาร้าไปด้วยนะ เข้ากันมาก
Okay.
อืม อืม กรอบนะ อืม วันนี้เราไม่ได้ใส่มะเขือเทศใหญ่นะเราใส่มะเขือเทศราชินีนะ
Wow!
มะเขือเทศลูกเล็กนะ ลองดูครับเพราะว่าผมว่า มันกินง่ายดีนะ เนี่ย อือหือ กินเล่นก็ได้นะ
Okay.
มะเขือเทศราชินีเนี่ย ลูกกำลังพอดีนะ เนี่ย อืม ก่อนสมัยเด็กๆผมเอามะเขือเทศมาเชื่อมกินนะ สมัยก่อนเลย แล้วก็ลองใส่น้ำแข็งกับกะทิดู ตอนแรกคิดว่ามันไม่เข้านะสมัยก่อนนี่คือ แม่เขาปลูกมะเขือเทศอยู่หลังบ้านนะ ก็ลองเอามาทำดู แม่ทำให้กินนะเหมือนเดิมเลย ผมก็เลยลองเอามาใส่ในน้ำเชื่อมดูนะแล้วก็ลองเทกะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนิดหน่อยโอ้ต้องบอกว่า ไปลองดูครับ เมนูนี้ อืม <coughs> บอกเต็มคำนะ อืม อืม มาเลย กินข้าวพี่น้องเลย อืม ใบชนมวงก็เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เนี่ย เวลาเคี้ยวไปมันจะกรอบกรอบกรอบแล้วก็จะเปรี้ยวๆฝาดๆนะแต่ออกเปรี้ยวเยอะหน่อย ผมว่ามันคล้ายๆกับใบมะกอกนะ ถ้าบางภาคอีสานเขาจะกิน ยอดมะกอกกับพวกลาบพวกน้ำพริก
Okay.
คล้ายๆกันเลยนะแต่อันนี้จะเปรี้ยวกว่านิดหน่อยครับ กำลังดี จัดจ้านดีครับ อืม แซ่บนัวมากครับ อืมยำปุ๊ดปุ๊ดนะ เคี้ยวปุ๊ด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 เลยนะ โอ้ยกระเด็นนะกระเด็น อืม โอ้ยชั่วโมง อร่อยดีนะ เข้าเนื้อ
Okay.
อืม อืม แตงกวานี่เข้ามากเลยนะถ้ากินกับยำเนี่ย ว่าเป็นผัก ผักหลักเลยนะ ถ้ามีการยำมีการทำเมนูพวกนี้แตงกวาก็เข้า กินแล้วมันจะรู้สึกเย็นๆนะ
Wow!
อืม ตับเผ็ดได้ครับ อืม เนี่ย กระเทียมดอง เดี๋ยวผมจะลองมากินให้ชมนะ ใส่แล้วแซ่บนัวลองดูครับ ท่านใดที่ เคยทานยำแล้ว อาจจะลองใส่กระเทียมดองดูเหมือนที่ผมทำนี่ก็ลองดูนะครับรสชาติก็จะ หวานหวานกลมกล่อมนะ มีเปรี้ยวมีหวานตัดด้วยฮะเนี่ย อืม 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 อืมจะหมดเปล่าพี่น้อง เต็มถาดแล้วนะ แซ่บอีหลี ครับ ผสมนะ ไก่นะ อันนี้ปลาหมึกกล้วยนะ
Okay.
หมึกกระดอง <laughs> โทษทีนะอันนี้หมึกกระดอง อืม อืม เนี่ย คือเก่านะ ผมเอาผักกาดเนี่ย ผักกาดหอมเนี่ย มาห่อกับ ปลาหมึก แล้วก็มะเขือเทศราชินีนะลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ห่ออย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็ แดกครับ อืม อืม เนี่ย ใกล้หมดแล้วนะ อืม ตัวใหญ่มากนะฮะ สองสามตัวเนี่ย อืม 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 อร่อยมากครับ อืม เนี่ย แซ่บเลยนะ ยำปลาหมึกกล้วยพี่น้อง รสชาติเนี่ยโอ้โหแซ่บนัว แซ่บนัวทั่วถึงมากเลยนะ
Wow!
สำหรับเมนูในวันนี้ โอ้ย อ่ะพี่น้อง ก็ สำหรับวันนี้ เมนู ยำปลาหมึกกระดองกับหมึกกล้วยก็ เนี่ยฮะจวดจ้าดฟาดเรียบเลยนะก็เรากินให้ดูประมาณนี้ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆครับ เหมือนเดิมนะครับ อร่อยให้เซฟทุเรศจะบอกใครครับผม แล้วก็ รอติดตามคลิปหน้าของเราด้วยครับว่าเราจะพาไปรังสรรค์เมนู พาไปชมไปกินไปแดกเมนูอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ